เอ่อ <laughs> เดี๋ยวก่อนที่ออกฟังครับพี่น้องพอดีลูกค้าถามมานะครับ ที่ว่า เอ่อลูกค้าที่ว่าซื้อเครื่อง Black Bull ผมไปนะพี่น้องถามมาเนาะเป็นว่าผมชอบตัวไหน ระหว่างสามตัวดีกว่าที่ว่าผมขายอยู่ตอนนี้นะ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปวิดีโอก่อนดีกว่า ไปดูคลิปวิดีโอเปรียบเทียบก่อนแล้วผมจะมาโซเลให้ฟัง มาบอกฟังนะครับว่าว่าผมมาตัวไหนเนาะ อ่าครับบัดที่นี่มาเริ่ม ผมจะเริ่มจากตัวนี้ครับ ที่ว่าฟังครับ เริ่มจาก Black Bull ตัวสีดำตัวนี้ นี่ครับดำแดงตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นโครงสร้างบอดี้หาสองศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ข้อดีมองไหนจีเดี๋ยวที่บอกฟังเด้อ ข้อดีครับคันเร่งนี่นิ่มมากๆนี่เนี่ยตัวเนี้ย นี่ครับ นิ่มไปเลยครับ ผู้ยิ่งก็ ก็ได้นะโคตรโคตรดีวานอ่าคอแขนไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะสามารถใส่ได้เลยนะผู้ยิ่งแต่ว่าเด็กหน่อยครับตัวนี้นะมันนิ่มนิ่มแห้งครับ แล้วก็ระบบสตาร์ทก็นิ่มมากๆครับ ผมเคยเฮ็ดคลิปอ่าบอกแล้วว่าใส่นิ้วมือสองนิ้วนี่เกี่ยวขึ้น นั่งอยู่สิ ดึงสิกติลันตัดติดสตาร์ทง่ายมากๆเลยนะครับ กำลังเร่งมากก็ถือว่า ก็ถือว่าเอาได้เนาะใน คุณภาพราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าหรือว่า สามพัน นะครับกันเครื่องคุณภาพประมาณนี้ผมก็ว่าน่าเล่นนะสำหรับตัวนี้ครับถือว่าเอาได้อยู่ แต่ว่าก็จะไปเปรียบเทียบกับราคา หกพัน เจ็ดพัน หรือว่าเป็นหมื่นเนาะอันนี้ว่าแค่ราคาบ่เกิน สามพัน นะครับเนาะถือว่าเอาได้อยู่ สีสันนะครับ เอ่อชิ้นงานทำมากก็สวยดีเด้พี่น้อง เอ่อสีนี่ก็เห็นมากค่อนข้างที่เงางามนะครับ เอาได้เลยครับสีสีสีโบราณเนาะครับถือว่าเอาได้แล้วก็มีระบบเอ่อ เอ่อมีมีมองเบิ่งระบบมองอันระดับน้ำมัน ดินแข็ง <laughs> นี่ครับเป็นบ่ก็ดีคือก็ดีอย่างหนึ่งเนาะอืม อ่ะบอกเร็วๆเลยดีกว่าเนาะมา มาเบิ่งตัวนี้มาที่นี่ นะครับ Black Bull ตัวเวอร์ชั่นใหม่นะครับที่ว่าคนมักนิยมใส่กันนะครับกำลังดังเนาะครับ ตัวนี้เป็น Black Bull B-CS หนึ่งห้าสองสามแปด อี นะครับ นี่ครับตัวน้อยจังหวะนี้เห็นเห็นบ่นี่นี่นี่ ตัวนี้เป็นโครงสร้างบอดี้ห้าแปดศูนย์นะครับโครงสร้างบอดี้ลูกสูบลูกสูบสีใหญ่นะครับกำลังเร่งมากสีสีแห้งกว่าตัวนี้อยู่นะครับ สีแห้งกว่าอยู่ แต่ว่าข้อเสียของมันมองไหนจี มองคันเร่ง ผมลองไปใส่งานเมืองพักหนึ่งโอ้โห ปวดเมื่อน้ำมือนี่ครับคันเร่งมันแข็งครับ อ่าหมอกจับนี่ก็ข้อดีข้อดีของมันก็ใหญ่ดีเนาะข้อดีของมันก็คือว่าหมอกจับนี่มันมันตีไม้ตีมือดีครับแต่ว่าคันเร่งนี่ผมอยากตีว่ามันแข็งอยู่นะครับนะคันทางบริษัทอ่าเบิ่งคลิปนี้ก็ไปปรับปรุงเลยเด้อครับแข็งมากเลย ระบบสตาร์ทก็ เอ่อก็นิ่มอยู่แต่ว่าคันที่เปรียบเทียบใส่ใส่กับตัว ตัวนี้นี่ อ่าตัวนี้สีสีนิ่มกว่า นี่ครับตัวสีดำสีนิ่มกว่าสตาร์ทนิ่มกว่าตัวนี้นี่ สีฝืดนิดนึงนะครับ แต่ว่ากำลังมันดีอยู่ตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับงานผ่าไม้นะเพราะว่าเพราะว่ามัน เอ่อมันมือจับมันใหญ่ดีนะครับครับมือจับมันใหญ่ดีครับผม อืมอ่ะ แต่ว่าตัวนี้ครับตัวนี้ก็เป็นเอ่อโครงสร้างโครงสร้างรุ่นเดียวกันนะครับโครงสร้างห้าแปดศูนย์นะครับเป็นเครื่อง ห้าแปด อี เหมือนกัน อุ้ย <laughs> ว่างตัวนี้ก่อน เดี๋ยวสิบอกสิบอกตัวนี้ฟังกันหน่อย ตัวนี้นะอืม แต่ว่าซุ่มมูนี่บ่มีหม่องบ่งเบิ่งระดับน้ำมันเบนซินเด้นะครับบ่คือตัวสีดำ บ่คือตัวแรกที่เบิ่งตัวโครงสร้างห้าแปดสองมันสิมีเบิ่งระดับน้ำมันตรงนี้กับตรงนี้ครับ เออลืมบอกสวิตช์ครับ สวิตช์ไอ้โครงสร้าง เวอร์ชันโมนี่มันสิเป็นแบบสวิตช์แบบนี้ครับ ครับแต่ว่าตัวตัวสีดำตัวนี้ตัวแรกนี่มันสิเป็น สวิตช์แบบเป็นเหล็กครับนี่เห็นปะ นี่เป็นเหล็กครับเหล็กเอออ่ะ บอกโดดไปโดดมากคือเด้ <laughs> ฟันกบอ่ะเดี๋ยวบอกตัวนี้ต่อก่อน ตัวนี้กับ คือยังบอกให้ฟังล่ะมันเป็นโครงสร้างอะไรตัวเดียวกันกับตัวนี้เนาะครับต่างกันแค่สีแค่นั้นเองครับนะ เป็น ห้าแปด อี เหมือนกัน คันเร่งกับแข็ง อู้แข็งกันครับผมลองตัดไปลองใส่งานเบิ่งเมื่อยมือกันครับนี่เมื่อยมือกัน แต่ว่ากำลังในมากก็แห้งดีอยู่ครับถือว่าเอาได้นะครับแรกดี อืม อ่ะมันนี่บทสรุปเลยครับ สรุปเลยได้บ้างก่อน <coughs> งูเหลี่ยมดีบ่พี่น้อง <laughs> บ่เกี่ยวกัน อ่ะสรุปเลยว่าผมมาตัวไหน อ่าผมใส่ในเครื่องนี่ผมสิเน้นการทำงานเป็นหลักนะครับ ส่วนกำลังแรงมาสิแห้งบ่แห้งนั่นอันนั้นผมบ่ค่อยซีเรียสไปเลยดอกเพราะว่าเพราะว่าเครื่องจะแรงไม่แรงเราสามารถปรับแต่งจูนได้นะครับเราสามารถที่ปรับคาบูใหม่ได้ คันคาบูตัวนี้บ่ดีเราสามารถซื้อคาบูตัวนี้ดีมาใส่ได้ บอกง่ายๆคือว่าอะไรเราสามารถหาซื้อมาใส่ได้นะครับสำหรับผมเด้อันนี้อันนี้ว่าสำหรับผมนะ ท่อเสียเราสามารถ ซื้อซื้อท่อใหม่ได้ท่อท่อตัวนี้ลิ้นลิ้นท่อมันบ่ค่อยดีเว้ยบ่ค่อยมักเขาก็ไปซื้อแบบใหม่มาเขามามามาแต่งมันดัดแปลงเอาได้ได้นะครับ สามารถ ปรับจูนอัปเดตให้เครื่องมันแห้งขึ้นได้ ผมนี่มักเครื่องที่ว่า อ่าใส่งานเราบ่บ่เมื่อยนะครับ ผมก็เลยสิบอกว่าผมมักตัวนี้นะ อันนี้บอกตรงๆเลย บ่บ่ปิดบังผมมักตัวนี้ นะครับ แล้วก็ผมใส่งานก็ใส่ดีเลยล่ะเพราะว่าผมปรับจูนแล้วเนาะครับ <laughs> ปรับจูนคาบูมันบ่แห้งกับปรับมันแห้งบ่ถ้อยเสียเข้ากับปรับแก้ไขดัดแปลงเอาได้นะครับ คาบูเข้ากับปรับแต่งได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันดีตรงไหน นี่มันบ่เมื่อยครับนี่ มัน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 นิ่มดีมันนี่มันเล่งง่ายครับ มันเล่งมันนิ่มมือมันนี่มันจับมันก็ เอ่อมันบ่เมื่อยมือมันมันใส่งานของตัวกว่ากันผมเลยผมเลยบอกว่าผมมักตัวนี้นะครับนะสำหรับ Black Bull ครับ ตัวนี้ที่โอเคกว่านะครับ อืม แต่ว่าพวกเจ้าสิมักตัวใดนี่อันนี้ก็แล้วแต่พวกเจ้าเด้ออันนี้อันนี้เว้าตามผมนะนะครับ ผมชอบตัวนี้ดีกว่า ความแรงนี่ก็สามารถปรับเพิ่มได้คือยังบอกฟังกันเนาะเอ้ยโอเค